ศาลไม้สักลุงปัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเป็นศาลตายายกันบ้างนะคะศาลตายายอันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเรือนจั่ว3นะคะ จะมีจั่ว3จั่วแบบนี้เลย แล้วก็เป็นไซส์ XL นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งตายาย เป็นศาล พ่อปู่ศาลเจ้าแม่หรือว่าศาลแม่ตะเคียนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถบูชาร่วมกันได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญศาลของเราเป็นไม้สักแท้แก่จัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันบ้างนะคะ ถาดรอบเรือนของศาลหลังนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่ 125 เซนนะคะ แล้วก็ในส่วนของความลึกจากถาดด้านหน้าถึงด้านหลังนะคะ ลึกอยู่ที่ 125 เซนเท่ากัน เรียกว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ขนาดถาดความกว้างและความลึกเนี่ยจะเท่ากันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยความกว้างของหน้าเรือนจะอยู่ที่ 85 เซน ความลึกจากหน้าเรือนถึงหลังเรือนนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะวัดจากตรงนี้เนาะอยู่ที่ 71 เซนค่ะ และเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ที่เราจะวางองค์ความสูงเนี่ยเราสามารถวางได้ที่เท่าไหร่นะคะ เราจะวัดจากพื้นนะคะ จนถึงไม้คาดกลางข้างบนเนาะสามารถวางองค์เนี่ยมีความสูงได้ประมาณ 46 เซนไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าถ้าสูงมากเกินไปเชิงชายฉลุจะบังหน้าเนาะในส่วนของหลังคาเนี่ยก็จะเป็นจั่ว3จั่วและเราทำลายหลังคาเป็นลายใบโพเรียงเกร็ดแบบนี้เลยเนาะ ต่อมาเลยเรามาดูกันที่ใต้ถุนเรือนบ้างนะคะ ใต้ถุนเรือนนะคะ เราจะยกสูงแบบนี้เนาะแล้วก็โดยที่ความสูงจากถาดเรือนจนถึงตัวเรือนข้างบนนะคะ จะสูงอยู่ที่ประมาณ 17 เซนโดยประมาณเนาะเรามาดูกันที่ขาเสากันบ้างนะคะ ขาเสาของเราจะเป็นไม้เต็งนอกมีความหนา อยู่ที่ 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะคะ เป็นไม้ตันเลยเนาะและสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจศาลไม้อยากจะมีศาลไม้สวยๆแบบนี้ไว้บูชาก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 065-632-1550 ค่ะ